Free Fire ได้อัปเดตเข้ามาใหม่ สีของอาวุธแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกัน และจะมีการอัปเดตปืนอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน สีที่ 1 เลยคือสีขาว อาวุธที่เก็บจากพื้น หรืออาวุธที่ยังเป็นเลเวล0อยู่ สีที่ 2 คือสีทองอ่อน อาวุธที่อัปเกรดได้เลเวล1แล้วเหมือน M60 ที่วางอยู่ที่พื้นตอนนี้ สีที่ 3 คือสีทอง สีทองคืออาวุธที่อัปเกรดได้เลเวล2หรืออาวุธพิเศษ เช่น M79 หรือทอมสันที่วางอยู่ที่พื้นตอนนี้ สีที่ 4 เป็นสีแดงอ่อน มาจากอาวุธ Airdrop ทั่วไป หรืออาวุธที่อัปเกรดได้เลเวล3แล้ว สีเดียวกันกับร้อยนัดที่วางอยู่ที่พื้นตอนนี้ หรือทอมสันที่วางอยู่ที่พื้นตอนนี้ สีสุดท้ายเป็นสีแดง เป็นอาวุธ Airdrop ระดับสูง เช่น Groza X หรือ AWY หรือ SVDY นั่นเอง ต่อมาเป็นการ buff หรือ nerf หรือปรับปรุงอาวุธ จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน อันดับแรกเลยเนี่ย มีคา98 และฟาร์มาสปืน2กระบอกนี้แต่ก่อนสามารถใช้ชิปอัปเกรดเป็นเลเวล1 2 3 ได้ แต่ patch นี้ปรับมาให้เป็นเลเวล3เลย โดยที่ไม่ต้องใช้ชิปอัปเกรด ต่อมาเป็นอาวุธระเบิด FGL 24 กับ RGS 50 จากปกติความจุกระสุนมี 3 นัด nerf ลงเหลือ 2 นัด ต่อมา M590 ได้ปรับใหม่ เพิ่มความเสียหายขึ้น 10%ระยะการยิงลดลง 10%ลบเอฟเฟกต์ระเบิดออก ต่อมากอซ่าหรือกอซ่า X เพิ่ม damage เจาะเกราะระยะ 1 SVD และ SVDY เพิ่มความแม่นยำขึ้นอีก 1 ร้อยนัดและร้อยนัด X อัตรายิง 1 เจาะเกราะ 1 VSS เพิ่มเจาะเกราะ 1 แม่นยำ 1 Max 10 เพิ่ม damage 1 แม่นยำ 1 ทอมสันและทอมสัน X เพิ่มอัตราการยิง 1 และสุดท้ายปืนฮิว อัตราการยิง 1 แมกกาซีน 1 ความเร็วในการฟื้นฟูพลังงาน 1 ลดการฟื้นฟูอีก 1 ส่วนใครที่ชอบสาระน่ารู้ หลังอัปเดต patch ใหม่แบบนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ